ไอ้พูดเลยเฮ้ยพูดแต่โลดแต่โลดมาดิไม่มีอะไรพูดเลยใอญ่พูดไอ้ยังไง ถาม่ามาซีชูซีูเหรอก้าไ่ดีดีดีว่เร้าอะไรต่อฮ่าฮ่าเยะไม่ร้อนไม่ร้อนไร้อนโอ้สกายเบอร์รู้กอุ่นไม่ร้อนยังหัวร้อนนะโทษดิท้องหัร้อนไรหัวร้อนร้อยเป็นแหมตื่นเต้นด้ยนรวรัว่นรัวรัวเจ้อนี่เจ้า nóng nóng tăng tay còn hay là tăng tay còn còn chưa phải lên thầy. Dòng, dòng mấy năm